สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ Sergio Gómez แบ็กซ้ายตัวใหม่ของแมนซิตี้ยอมรับว่าอิทธิพลจากแวงซองกอมปานี อดีตเทรนเนอร์อันเดอร์เลชมีส่วนร่วมทำให้เขาย้ายมาที่เอติฮัดสเตเดียม ผู้เล่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีโดนซิตี้คว้าตัวจากอันเดอร์เลชด้วยราคา สิบเอ็ด ล้านปอนด์ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้พร้อมร่วมซ้อมกับทีมซีเนียร์ โดยในการให้สัมภาษณ์กับ City ที วี ดาวเตะสเปนิชเปิดเผยว่าอดีตกัปตันทีมเรือใบสีฟ้าซึ่งตอนนี้เป็นเฮดโค้ชของเบอร์ลี่ ชักจูงจนเขาอยากร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลา โกเมสได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าแน่นอนผมได้คุยกับเขาก่อน โกเมสเปิดปาก เราจับเข่าถกกันเมื่อ สองสาม วันก่อน แวงซองกอมปานีทราบว่าแมนซิตี้สนใจจะเซ็นสัญญากับผม กอมปานีบอกกับผมว่านี่คือก้าวสำคัญของอาชีพ ตัดสินใจถูกแล้วที่เลือกมาที่นี่ กอมปานียังมีอิทธิพลในการพัฒนาตัวโกเมสจากปีกสมัยอยู่ฮูเอสกาและดอร์ทมุนด์มาเล่นแบ็กซ้าย กองปานีโทรหาผมและบอกว่าผมจะทำได้ดีในตำแหน่งแบ็กซ้าย เซอร์จิโอกล่าวเสริม ด้วยความสัตย์ผมก็ประหลาดใจเล็กๆ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าท่า แต่แกดูมั่นใจมากเกี่ยวกับการตัดสินใจนั้น ก็เสริมความเชื่อมั่นแก่เรา ผมขอบคุณแวงซอมกอมปานีเสมอที่มอบโอกาส โดยตัวผมเองก็เพิ่งหัดเล่นแบ็กซ้าย แต่ผมก็จะสนุกไปกับมัน เป็นเกียรติที่ได้เล่นร่วมกับโค้ชอย่างแก เพราะว่าผมคือแฟนบอลซิตี้ เมื่อครั้งยังเด็กแล้วมีกองปานีเป็นกัปตันทีม เขาเป็นต้นแบบแก่พวกเราทุกคน คงขอบคุณช่วงเวลาที่ได้ร่วมงานกันเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่เราทำได้ดีแค่ไหนเมื่อซีซั่นก่อน โกเมสมีประสบการณ์ตรงการเล่นให้กับแวงซอมกอมปานี ตอนที่เขาเป็นเฮดโค้ชที่อันเดอร์เลช โดยเขามีส่วนร่วมกับอันเดอร์เลช สี่สิบเก้า นัด ส่วนการได้เห็นอดีตกองหลังเบลเยียมคว้า สิบสอง โทรฟี่ตลอด สิบเอ็ด ปี ในฐานะนักเตะซิตี้ นี่ก็คืออีกเรื่องที่เขาประทับใจ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ